สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ วันเวลาที่เราได้พูดไว้ตั้งแต่เช้านะฮะ ตอนนี้นะทางเจ้าภาพนะจากทางภาคเหนือก็เดินทางมาถึงที่วังปู่แล้วนะครับผม โดยมีพ่อเปาแม่อ๊อฟนะฝ่ายประสานงานพามานะฮะ แล้วก็จะมีการนะรำแก้บน59นางรำนะครับ ป๊าดเราไม่ได้เจอกันนานเลย สวัสดีครับ อันนี้จากบ้านไหนเนาะ
เที่ยงค่ะ
ห้วยน้ำเที่ยงนะฮะบ้านที่ใกล้ที่สุดของเรานี่เองนะฮะ โอ้สีสบายสีนี้สวยเนาะ
สีสบายสีแดงสด
เป็นสีแบบ สีแดงสดมากเลยอ่ะ ออกแดงอมส้มหน่อยๆสวัสดีครับโอ้ไม่ได้เจอกันนาน
ไม่นานหรอก6 เดือน
6 เดือน <laughs> สวัสดีครับ อันนี้จากบ้านไหนเนาะ
สีค่ะ
สรศรีเอ๊ะแล้วอีกคนหนึ่งนะหายไปไหนเนี่ย
ยังไม่เห็นเลยนิตยาบอกคะ
นิตยาเนี่ย
ช่วยงาน
อ๋อกำลังประสานทางโน้นอยู่ อ่ะสวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้จากบ้านไหนเนาะ
จำปาสรศรี
ทางจำปาทางสรศรี เอ๊ะแล้วเพื่อนเรายังไม่มาเหรอ
ยังไม่มา
อสม
มา
นะวันนี้จะมีเพื่อนอสมของเรามารำด้วยนะฮะจะเป็นใครต้องรอดูนะคุณผู้ชมนะ โอ้ อ๋อ ผลไม้กี่ชุดเนี่ย
ได้ยังของย่างได้แล้ว ทีนี้ก็เหลือแต่เรียงให้สวย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้10กระจาดหรือว่า10ขันโตกนะคุณผู้ชมนะฮะ
แอปเปิ้ลเลยย่านี่ไง นี่
เปิ้ลลงมา
อ่ะป้าดาขอนี่ก่อน
ใส่ อ้าวแล้วถาดน้อยๆที่ไหน จานน้อย
ถามน้อยๆหน่อย นิด เดี๋ยวย่า อันนี้คือไหว้เก้าถาดใช่ไหมคะ
ค่ะจะไหว้แม่โสระพี
แล้ว 2 3 4
อีกถาดนึงเป็นของแม่ออฟ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ถาด
10 ถาดนี่ของแม่ออฟถาดนึง
ของแม่ออฟถาดหนึ่ง
วันนี้มีรำอยู่2 ชุด
อ๋อเดี๋ยวย่าหาให้ แม่
ใจอะ
ยายมีลูกใส่
มันมีซาไปอะยาย สองอันนะ
โอ้เจ็บแอว ลองใส่สองลูกก้มไปก้มมาเจ็บแอวละบาดนี้
เอออันนั้นอยู่บนให้เอาแก้วลงมา
แ
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลกระจาดละกี่ลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปสองก่อนเดี๋ยวค่อยเพิ่ม เดี๋ยวค่อยเพิ่มเดี๋ยวค่อยเพิ่ม
เอาไม่มีหลอดเด้อดาดา
นี่ไงนี่ไงมาแล้วค่ะ
หรือว่าเอาอันนั้นเอาถาดหวานแล้วก็นี่น้อยโพดบ่ มันเล็กเกินบ่
ถาดน้อยๆนั่นก็ได้นะจะเอาใส่ขนมใส่ผลไม้ไปไหว้แม่สน ในเมื่อท่าน
ตรงนี้ก็ได้เนาะผลไม้เริ่ม
ไม่ใหญ่ค่ะมันเยอะอยู่ผลไม้ยังเหลือเยอะอยู่
อันหนูอยากได้น้อยขนมผลไม้
แอปเปิ้ลเพิ่มได้แอปเปิ้ลเพิ่มได้เพราะว่ามันเยอะอยู่
เออแบบนั้นแหละ
เพิ่มได้ เออมันครบเก้าอย่างมันครบเก้าอย่าง
อ้าวขอสองลูก อันนี้สองลูกพอดีเหลือใช่ไหม
เหลือค่ะกล้วย
เดี๋ยวเอาอันอะไรนะขนมอยู่ไหนวะเนี่ย
จ้ะอ่ะ
หนูเอาขนม
เสริมได้
ขมิ้นไปไหน
เสริมเลย
ยังไงแม่ได้แล้วแม่ไปใส่
อ๋ออันนี้เสริมใช่ไหม
เสริมอย่างละลูก
รถให้หน่อยนะจะเอาขนมมาไหว้ใส่ไหว้
เออค่ะ เสริมเสริม
อันนี้ได้ไหม เอาแบบนี้ เนาะจัดอันนี้พิเศษอันนี้หน่อยเด้อ ใส่นี่ใส่กระถาง
หมดแล้ว
ผมก็ได้อย่างละ3พอดีนะ แอปเปิ้ลอ่ะได้3พอดีพอดีเลย
ถาด
10ถาดเนี่ยไหว้ตรงไหนบ้างนี่
ที่นี้สวัสดีค่ะ
เขาจะไหว้ตรงไหนทำไมมีตั้ง10แม่ ทำไมถึงมี10ถาดแม่
ของแม่ออฟถาดนึง
อ๋อ
9ถาด
ครับ ของแม่ออฟถาดหนึ่งนะฮะของทางแม่เจ้าภาพ9ก็เลยรวมเป็น10นะฮะ
เดี๋ยวคนละพี่ผืนแล้วก็เขานะแล้วก็เรา มันละเอียดนะ ไอ้ยังทำเก้า
อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น่าจะใช่ ไม่ได้เจอกันนาน
กี่เดือน
กี่เดือน
ก็ไม่นานหรอกเพราะเราไปกกอก
เอาเลยไม่เห็นแวะเนาะ
เรากลับบ้านไงล่าสุดมันมีล่าสุดไม่ได้แวะ
เออนั่นแหละเพิ่นรีบเพิ่นรีบ
รีบรีบ
ยกไปค่ะ
อ่ะยกไปที่ไหนบ้างเนาะ
อันนี้เก้าถาดนี่คือในอันนี้เก้าถาดนี่คือยกไปตรงนี้
เดี๋ยวอันนี้ไว้ที่ก่อน
ยกไปที่แม่นี่เลยนี่ปู่ปริจิตรเลย
ทั้งเก้าเลยใช่ไหมโอเค โอเคโอเคโอเค
อันนี้เดี๋ยวค่อยเอาไปเนาะอันนี้เอาไว้ให้แม่ลูก แม่ออฟอ๋อดอกไม้ธูปเทียนเนาะ แม่ออฟธูปเทียนอยู่ไหนล่ะ
อยู่ด้านนี้เทียนก็อยู่รถ
ต้องไปขยับไข่เดี๋ยวไม่มีที่วางบายสี ต้องไปขยับไข่ก่อนไม่มีที่วางบายสีเอ้ยไม่มีที่วางผลไม้ ต้องกระเถิบไข่เข้าไปหน่อยไหม
ที่เราไหว้แล้วนี่เสือ เอาไว้ข้างๆงานนี่แหละ
เดี๋ยวไปยกบายสีก่อนเอ้ยไปยกผลไม้
มาพากันยกมาค่ะ พาเดี๋ยวยกมาเดี๋ยวยกมากันนั้นน่ะ ยูทูบเบอร์ยกมาจ้า ยกถาดผลไม้มาจ้านั่นน่ะพ่อเดี๋ยวหามมาลูก น้องมิวน้องพลอยหามหามพากันหามมา มามาพ่อเดี๋ยวยกมาลูก
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปยกผลไม้ต่อก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมให้กำลังใจนะฮะ คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปรำเนาะนะฮะผมนะเพื่อน เจอเพื่อนอสมเราแล้วนะสวัสดีครับผมนะฮะอ้าว นี่นะทีมจำปาดงชุด2นะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปรำนะครับ สวัสดีครับ